สร้างช่อง YouTube ง่ายๆพร้อมวิธีการในการเปิดสร้างรายได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถเปิดช่อง YouTube ได้เลยนะครับ เพียงแค่คุณมี Gmail นะครับนะ1 Gmail เนี่ยสามารถเปิดได้หลายร้อยช่องเลยนะครับนะเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะหาไอเดียใหม่ๆนะครับในการที่จะถ่ายคลิปนะครับลงไปในช่องเพื่อให้คนมาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดสร้างรายได้ครับ คุณจะต้องมีเงื่อนไขก็คือ1นะครับนะมีผู้ติดตามเนี่ยนะครับ 1,000 คนนะครับนะ2คุณจะต้องมีจำนวนชั่วโมงในการชมนะครับ 4,000 ชั่วโมงเลยนะฮะภายใน 1 ปีนะครับนะ3นะครับนะคุณจะต้องทำถูกหลักและก็ถูกกฎนะฮะ4นะครับนะคุณจะต้องทำการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขในการสร้างช่อง YouTube นะครับนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับจะเปิดช่อง YouTube นะครับนะเพื่อทำเงินและก็สร้างรายได้ จะต้องผ่านกฎก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามไว้จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับบ๊ายบาย